ตัวต่อไปอ่ะมันก็จะใกล้ๆกับตอกกำแพงโบราณที่เราอยู่ใกล้ๆกับสุสานวีรชนชนชั้นสูงตรงนี้นะคะทุกคน เราจะไปหามังกร โบราณ มังซัสหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อุโมงค์ อ่ะตอกเรียบ ตรงนี้ ไปฟังปักหมุดไว้แล้ว ฟังหาจุดวาร์ปไปก่อน ไป ไม่ต้องถึงกับจุดวาร์ปก็ได้ขี่ม้าไปก็ถึงแล้ว มังกรกับฟางนี่เป็นของคู่กันเลยแล้วค่ะทุกคนฟางปราบมังกรมาเยอะมากอ่ะได้หัวใจมังกรมาบานเลยอ่ะ ฟางวาร์ปมาตรงนี้ดีกว่าตอกเรียบ กำแพงปราสาทไป ที่รับส่งอันตัส ไปจ้ะ นี่แหละ น่าจะเป็นมังกรที่ปล่อยสายฟ้าหรือเปล่าวะเนี่ยเปี้ยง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 ลงมาเนี่ย ชัดเลยน่าจะใช่ หาทางลงไปก่อนจ้ะ ฟ้าบ ไม่ตาย ฟังมาผิดทาง เอาใหม่ โอเค ไปจ้ะ น่าจะถูกแล้วไป สายฟ้านี่แบบเปรี้ยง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  โอ้โหกลัวโดนสายฟ้าฟาดมากอะ นี่แหละ ต้องอยู่แถวๆนี้แหละไอ้มังกรโบราณเนี่ย เฮ้ย ไหนเนี่ย ว้าว นั่นไงมังกรโบราณหลังสัตว์มาแล้ว โอ้โหสี่ปีกเลย สามอนมา เอ๊ะ เฮ้ย ระ ง ใช้อาซูนไปก่อนเลย จะฟันเราโอ้โห เติมเลือด อ่ะเรียกม้ามาก่อน โอ้ยมันเพลิงมา อ่ะ หาจังหวะหลอย เติมเวท ไปดินแดนคาถา เริ่มแล้ว ไป สัตว์เวทอาซูนไป ระวัง ว้าวฟาง30,000 กว่านะ ระวังตัวดีๆ โอ้ยตัวนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทุกคน มังกรโคตรดุอ่ะ โหแล้วมีลูกสมุนเป็นสัตว์ป่าด้วย ไปกระสุนศิลา โอ้ยท่าแรงมาเลย นั่นไงตกจากม้าจนได้ระวัง 30,000เอาไงดีวันเนี้ยรูนก็ห่วง จะเก็บรูนก่อนแล้วค่อยสู้หรือยังไงดีวันเนี้ย30,000แล้วด้วย ความเป็นคนแบบว่า ชอบไฟล์อ่ะ ชอบไฟล์แล้วบางทีรูนก็ไม่ได้เก็บอ่ะ มันมาแล้วมันสไลด์มาแบบสไลด์เลยอ่ะ อ้าว ทำไมอยู่ดีเลือดมันลดได้วะ ไปดินแดนคาถาระวัง เติมเลือดก่อน เติมเวท เราอยู่ในดินแดนคาถาเราได้ไหมเนี่ยไป ใช้เวทดาวหางอาโซน มันก็ได้นะคะทุกคนเราต้องเติมเลือดก่อน ขี่ม้าหลบก่อนเติมเลือด จังหวะนี้ไม่น่าได้แล้วแหละเราต้องลอยกระสุนศิลาปะ กระสุนศิลาต้องมาแล้วแหละ ไปลอยด้วยกระสุนศิลานะคะทุกคน เราใช้เวทดาวหางอาสูรไม่ได้แล้ว ระวัง ไปลอยหลัง ลอยได้ หลบก่อน ไป ระวังอุ้ยท่านี้มันแรงนะฟ้าหลบ โอ้โห ผาฟางตกจากม้าได้เลยอ่ะ หลบก่อนฟางระวังมันสะบด โอ้โหเกือบเติมเลือดไม่ทันอ่ะ เกือบตายแล้วไง มันตายแล้ว ช้ากระตกช้ากระตกไปแล้วจ้า เราได้หนาวรันซับมานะคะทุกคน เอ๊ะ